ขอถวายท่าฝนท่ารำเพื่อเป็นมนตราเป็นมหาบารมี เพื่อเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดบารมีขอบารมีองค์พ่อปู่แม่ย่าเสด็จลงมาเป่ามนต์ไขสัพพทานพรเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดบารมีเพื่อจะได้มีปัจจัยนำสร้างบารมีนาคราชด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
ยกครูได้นะครับกดไลค์ก็แชร์ให้ด้วยนะครับให้ปังนะครับผม
นะโม พุทธา รัตนังปูเช มิ นะโม
บัลลังก์ใหญ่เกิดขึ้นแล้วสาธุเรียกไลค์แชร์รัวๆนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม
ธัมมา รัตนังปูเช มิ
ขอเฮงให้ปังครับ
นะโมสังฆารัตนังปูเช
กดแชร์ด้วยนะครับพอแล้วกดแชร์รัวๆนะครับท่านใดกดแชร์นะครับยกรวยน้องเฮงให้ปังนะครับผม ขอบารมีครับนาคราช
ขอบารมีสัมปนะบรมครูพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์เสด็จลงมารับรองณมณฑลพิธีแล้วไซ วันนี้ลูกหลานขอเบิกทรัพย์บารมีนาคราชเจ้าบารมีดำแสนสิริจันทาพระนางเกศแก้วมณีมนตรา พญาเพชรพัทระองค์อัญชลินนาคเทวี บารมีสิโธบารมีพญาศรีปทุมมาบารมีปู่นิลการนาคอันนามันหญิงมุกดาเจ้าเอ๋ยจงเสด็จลงมารับรอง
จอมทำทั้งมวลที่สวนพันไทย ในห่วงเทวาผู้ขาน้อมบูชาพุทธา พระองค์ เสด็จลงมาเป็นพระธงชัย พระนามพันไทยพระกากู สันโธ พระโกนาคามโน พระกัด สโกพระสากยา มุนี
สาธุบารมีนะครับพอแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
โค ตโม พระศรีอา
ยกครูได้ให้รวยนะครับผมวันนี้
ริยา เมตไตร
ขอบารมีพ่อปู่ย่า
โย
ขอหมดกระสัพทานพรทุกท่านเลย
ล้วนตนอ พุทโธ มาโก มาบัง มากังมาเหลือ สมสา และทอนมอนพระไตรห้อยแก้วแล้วว่าสาธุเด้อ ลานา
มีนะครับจะยกครูมาเห็นนะครับตอนนี้เสมียนเราก็ได้จดชื่อไปเรื่อยๆนะค ครับสาธุบารมีด้วยนะครับ
ทานรอเจ้า ทั้งหลาย กำเจือมือประนมนอบน้อม อ้อมเจ้าพุทธาองค์ ทรงปฐมการก่อนบอนพระองค์ทรงฟ้าพระสัมมาพุทธเจ้าผู้เงาเจียง นิมิตกายวาแล้วกายแก้วทรงงามงามประจักษ์กับพันธกิจ ในลาหูแสง ดาวเพดานแจงกระแจไก่เฮือง มงสักดาดาว
สวัสดี700ท่านด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเปิดการมองเห็นให้ด้วยนะครับผม
เจ้าเด นุภา ย ย่อกราบไหว้ ถวยไทยล้นกระหม่อม น้อมพระวันพระองค์ อวยลงจาก
เดี๋ยวจะจุดเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดบารมีให้นะครับให้ปังครับถ้าได้กดแชร์วันนี้ขอให้รวยรวยรวยอย่างเดียวนะครับผมขอบารมีพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะครับผม
ทรงยินสวนมวลมาลาบางอนพระเดช ภูธรบอนพระองค์ทรงเวท ทั่วเขตลือสาพระวิริยาคุณพระองค์ทรงบำเพ็ญทุกกิริยา เจ็ดราตรีการพุทธรังสี
ครับ สาธุบารมีทุกท่านเลยนะครับเฮงให้รวยนะครับท่านใดกดแชร์วันนี้นะครับ
สถาน บาน
ขอให้รวยอย่างเดียวนะท่านใดไม่แชร์
แดนเนา อาริยา
จะไม่มีโชคนะบอกไว้เลยปู่ย่าเขาไม่ให้เด้อ
ไร เจ้าผู้เนาฟ้า แดน
ท่านใดแชร์วันนี้นะครับขอให้แตก3ตัวตรงนะครับผมขอให้ได้3ตัวตรงเลย
วงขาน้อยคอยสร้างแผ่
ท่านใดแชร์วันนี้นะครับ ท่านใดแชร์ ให้คนเห็นสะพานบุญตรงนี้
องเดิน
ถึงท่านไม่ได้ร่วมบุญนะครับแค่แชร์1 แชร์2แชร์10 แชร์นะครับ
ทุกทรง ลงมาแน่ตัว
ให้ท่านมีโชคหลักล้านนะครับเพราะพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับที่นี่จะมีนาคราชหลายองค์นะครับ
บวรพระศา สนา พระพุทธ มาจัง ตมา
ท่านใดประชมไลฟ์สดนี้กดไลค์กดแชร์ขอเองให้ปังนะครับ
คำผู้ล่วง
ท่านใดไม่แชร์เนี่ยจะไม่มีโชคเด้อบอกไว้ก่อนเลยนะครับปู่ย่าไม่ให้นะ
เมตตาเวไน
ท่านใดแชร์เนี่ยให้คนเปิดการมองเห็นเดี๋ยวปู่ย่าเปิดโชคทรัพย์ให้นะให้ได้10
ย
ล้านเลยนะครับผม
ลานา เสียมื่อนี้แม่ มือสั่นวันดีวันดีที่อมนโชค จากโลกอาจองหลวงโอ้ย ข้างปวงบรมเจ้าฟ้าเตโชกากว่าผีทั้งหลายจึงยังย้ายประมวลและความโกงจวงหลวงมาข่มฝูงคนทั้งหลายให้หายกังวลปล่อยอ่อนและเดือดร้อนสาฟาโอยพยาอ่อนหายไป ทางภายในและภายนอกตัดเขตไว้กว่าแสนภาวะแวนพิเศษโจมเทศพร้อมปราบความมาล้อมหม้อเป็นจงประสิทธิ์ประมวลนาที ใส่หัวแห่งข้า เจ้าป่าปวงสวรรค์ ไก่กันนี้เป็นผู้เนียควัน มาไต่เต่า เขามาอยู่ เทียมโต ข้างควันหูและควันแก้มควันปากแย้มเจรจาควันตา และควันคิ้วควันนิ้วและควันแขน ควันขาเพี้ยนมาลาย ละไม่บอก และควันหัวควันดังดงโด เกียนนางนินฟองควันหัวใจ ควันภายในและภายนอกควันออกและควันกลาง
ครับนี่ครับขอปู่ย่าเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้นะครับผมก็เฮงให้ปังทุกท่านเลยครับ
ควันเดียวบา นโอมเกี่ยวควันทองอยู่หาวนม ควันทองดำตัว คอยจังเสื่อนทั้งเท้ายอดฟ้ามาซอยเหียควัน ว่ามาเด้อควันเด้อ โอ้ ยโอ้ยโอ้ วัดป่ามงคลธรรมน้อมนำศาสนา ย่อเอาดวงมาลานาคาจอมธรรม พญานันตนา มุจลิน เป็นองค์ ท้าวพญาภุชงค์องค์เพชรพันธรา พญาศรีสัตตาคันตสี เทวาดำแสนสิริจันทราพญาศรี สุวรรณโห ทันบริวารสาธุการน้อยหนอ ขออัญเชิญเยินยอยศยิ่งถวยไทยสรรพสิ่งให้มาเองเองแล พระแม่ธรณี เป็นสักขีพยานบารมีพระโพบาลพระจักรพรรดิมงคลธรรมบารมีพระโพบาลพระจักรพรรดิมงคลธรรม
เลขทูปยังไม่ได้จุดนะครับสักพักจะจุดนะครับ เดี๋ยว ลำพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เสร็จก่อนนะครับแล้วก็น้องแนนจะลำองค์ต่อเลยลำองค์ต่อแล้วก็น้อง เมษาลำสีชมพูจะจุดให้นะครับธูปสีชมพู ครับสาธุบารมีนะครับถ้าใดกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงๆปังนะครับ เดี๋ยวสักพักจะจุดธูปมงคลให้นะครับ
สาธุสาธุสาธุบารมีนะครับขอบคุณสาวาสนาดี มาเดี๋ยวให้น้องแดนลำเดี่ยวนะครับน้องแดนลำเดี่ยวไปก่อนครับเป็นเพลงหลังจากนั้นก็น้องเมษามาลำครับน้องเมษามาเดี๋ยวจะจุดธูปมงคลให้เลยครับใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้นะครับสาธุบารมีนะครับไปเฮงขอให้ปังขอให้รวยนะครับ เดี๋ยวจะลำเดี่ยวนะครับจะลำองค์นะครับขอบารมีพระไทยทวาเสด็จลงมารับรอง ขอพรบารมีครับองค์พระสิโธแม่ย่าศรีปทุมมารับพรหมกายโลกเสด็จลงมารับรองเพื่อเป็นมหาบารมีให้แก่ลูกหลาน ท่านใดจะยกครูก็เรียนเชิญได้นะครับสาธุบารมีนะครับโอนมาแล้วนะครับ
ปังครับ น้องแนนนะครับน้องแนนธิดานาคีรำถวายให้ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นก็น้องเมษานะครับน้องชมบารมีนะครับ ธิดานาคีประจำวังนาคินเลยนะครับ
สวรรค์สร้างแต่งทรงตกแต่งองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปทุมมา
น้องๆนี่แหละที่มาลำสร้างปู่ดำแสนกับองค์พญาจนเสร็จนะ น้องๆ3 คนนี่แหละ
เรา บุพชาติของนาคีสีบาดาลโลกประกายผมงามตระการฟังคำชโนดเมืองแม่ แดนดินแห่งมนต์นาคาและองค์นาคีเจ้าเมตตาธรรมนำหนุนเขาของปู่เจ้าย่าท่านเอ๋ย
ครับสาธุบารมีด้วยนะครับ จ้าขอให้ปังนะสวัสดีพี่น้อยด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านตัว user สาธุบารมีครับที่โอนมา100 บาทสาธุบารมีครับที่ยกพลุมานะครับ เห็น นะครับอาจารย์เห็นครับตอนนี้ก็เสมียนก็เขียนเรื่อยๆนะเสมียนก็จะเขียนว่าท่านใดยกพลุเท่าไหร่นะหลังจากจบไลฟ์สด เดี๋ยวจะให้เห็นโชคลาภแล้วแคปเลยนะครับจำไว้ให้ดีให้แคปเลยอาจารย์บอกว่าแคปรีบแคปออกมาเลยห้ามพิมพ์เป็นตัวเลขเด็ดเดียวช่องบิน นะครับ สวัสดีคุณสำเนียงด้วยนะครับสวัสดีคุณเนตรนาคีด้วยจ้าสวัสดีคุณวิไลด้วย เห็น เห็น เห็นทุกท่านเลย บารมีนะครับผม กดไลค์กดแชร์รัวๆ จ้า สวัสดีคุณชวีด้วยนะครับ ส่งดอกกุหลาบให้นะครับ เคาะใจแชร์รัวๆ ด้วยนะครับผม
แล้วแม่นว่าบัดนี้